อร่อยไหม
อร่อย
เปรี้ยวไหมครับ
เปรี้ยว
ไหนกินให้คุณผู้ชมดูสิ อ่ะนี่ โอ้โห หน้าตาเปรี้ยว <laughs> หน้าตาเปรี้ยวมาก เปรี้ยวเข็ดฟันมาก ไหน เอาเอาอันเล็กๆ เอาอันเล็กๆ เออ เล็กๆเหมือนหนูอ่ะ เออ เนี่ย เออ เนี่ย
โอ้ยรู้อย่าว่าแต่มึงดอกขั้นกูกับขั้นคือกันเจน
อืม เปรี้ยว เปรี้ยวไหมครับ
เปรี้ยว
แต่อร่อยเนาะ โอ้โห เผ็ด เผ็ดวะ นะ เด็กล้างรถนะเนี่ย